สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมก็นนท์นะ จากที่เกมตัวนี้เขาได้เปิดตัวผมก็ยังหาข้อมูลเรื่องว่าเขาจะปิดเบต้าเมื่อไหร่นะครับแล้วก็จะเปิดอีกทีเมื่อไหร่นี่ยังไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็หาได้แต่เป็นภาษาไทยนะภาษาอังกฤษนี่จบเลยไม่ต้องพูดถึง ก็ไม่มีคนเขาพูดถึงนะครับ แล้วก็เมื่อเขาปิดเบต้าเนี่ย เมืองด้านนอกเนี่ยที่ไม่ใช่ใจกลางเมืองสี่เหลี่ยมผืนผ้านะแต่ละพื้นที่ก็ว่ากันไปนะ ที่เหลือด้านนอกเนี่ยเขาจะรีหมดเลยนะครับรีหมด เพราะฉะนั้นเพื่อนก็ไม่ต้องไปเครียดมากนะว่าสร้างเบี้ยวสร้างบูดหรือสร้างไม่สวยอะไรเงี้ยมาทุบทิ้งใหม่เงี้ยนะครับถือว่าเป็นการเล่นลองเล่นไปก่อนนะครับ คราวนี้เมื่อตอนนั้นผมอยากจะแนะนำเรื่องการทำเซฟใช่ไหมเพื่อจะไม่ให้คนอื่นมาขโมยของของเราใช่ไหมครับ คราวนี้เปิดเซฟขึ้นไปเนี่ยมันก็ มีทั้งหมดแค่200น้ำหนักแค่200บรรจุได้เท่านั้นนะครับแล้วก็นึกว่าสร้างอีกอันเพิ่มขึ้นมันก็จะให้เป็น400ไม่ใช่นะครับมันแค่อันเดียวเพราะฉะนั้นก็เลยไปไล่ดูคลิปคนอื่นเขา ก็มีวิธีนะครับวิธีคือเอาตู้ปกติเนี่ยทั่วไปนี่แหละ ไปอยู่ในซอกในหลืบนะครับแล้วก็เคลื่อนย้ายปิดนะครับเคลื่อนย้ายเพราะว่าเราเป็นผู้สร้างเนี่ยเคลื่อนย้ายได้ไอ้ที่ผมเคลื่อนย้ายไม่ได้เพราะว่าผมยืนผิดตำแหน่งนะคือถ้าเรายืน แล้วมันมีสิ่งปลูกสร้างขวางเช่นนี้นะครับเช่นนี้เดี๋ยวเข้าไปยืนเนี่ย มันขวางอยู่ถ้าเราจะย้ายอันนี้นะฮะ มันจะย้ายไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรายืนแบบไม่ขวางนะครับอย่างเงี้ย มันจะย้ายได้นะครับนี่นะครับ ตอนนั้นที่ผมย้ายดูในคลิปไหนเนี่ยถ้าเพื่อนดูอยู่ก็ขออภัยด้วยคือไม่รู้ว่าเพิ่งเริ่มเล่นเพิ่งลองนะครับไปดูเข้ามาก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ คือต้องหลบนะคือนี่หนึ่งคือวิธีที่จะ สร้างสิ่งปลูกสร้างแล้วก็เก็บกักของไว้ข้างในโดยไม่ให้ใครเข้ามาขโมยนะไม่งั้นเวลามียามีเหล็กที่เราไปตีมาถ้าตายเนี่ยเพื่อที่จะเอามาสร้างเมืองสร้างฐานของเราเนี่ยกลับมาถึงอีกทีมันหายไปไหนหรือว่าล็อกอินเข้ามาอีกทีนึงมันหายหมดเลยอย่างเงี้ยนะครับก็เจ็บปวดนะฮะ อย่างยาเนี่ยผมก็ไปสะสมมา เพื่อที่ว่าจะไปหาของไปไฟกับมอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะ20กว่าขวดอันนี้เนี่ย100กว่านะ ในตัวก็มีนะครับในตัวเก็บไว้ พกไปแค่ 5-6 ขวดนะครับแล้วก็ไปหาเอาดับหน้านะ เนี่ยพอสะสมมาอย่างเงี้ยแล้วมันหายหมดเนี่ยนะปวดใจนะครับ คราวนี้วิธีที่เราจะป้องกันก็คือหนึ่งคือถ้าเขาไม่ใช่คนที่สร้างเนี่ย ที่สร้างฐานต่างๆเนี่ยเขาจะไม่สามารถย้ายสิ่งของได้นะครับถ้าเขาจะย้ายเขาต้องทุบนะครับทุบเพื่อเปิดช่องเข้าไปนะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าหีบ2อันข้างบนเนี่ยข้างในเนี่ยจะไม่สามารถกดได้ นะครับจะเห็นว่าไม่สามารถกดได้คราวนี้ วิธีทำของแต่ละคนเนี่ยก็แล้วแต่นะคือไม่จำเป็นจะต้องมาทำอย่างนี้ก็ได้นะคืออาจจะเอาเป็นกำแพงมาล้อมแล้วก็ยังไงก็ตามแต่นะครับแต่ว่าต้องมีสิ่งที่ต้องมีก็คือ1นี่เลยนะฐานปืนฐานธนูพวกนี้เพราะว่าถ้าเกิดมีคนเขาต้องการจะเข้าไปข้างในเนี่ยแล้วเขาตีทำลายสิ่งก่อสร้างข้างนอกเนี่ยครับฐานปืนฐาน ธนูพวกนี้มันจะโจมตีนะครับจะโจมตีถือว่าเป็นการขู่นะครับผมว่ายิ่งมีมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ย พวกเขาเทพๆเนี่ยมาเนี่ยก็อาจจะสามารถทำลายได้เร็วนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีไว้ก็ดีนะมีไว้เยอะนะครับเดี๋ยวผมสร้างธนูนะครับ เอาก่อนสร้างธนูเดี๋ยวอัปเกรด นี่ก่อน อันนี้ผมก็สร้างมานะครับด้วยนี่นะครับนี่นะ พอสร้างมาเสร็จแล้วก็อัปเกรดนะครับ กด โดยใช้เหล็กนะฮะใช้เหล็กผมชอบมัน500เวลาเราไม่ไปเราก็ปิดนะ เนี่ยเวลาเราไม่ใช้เนี่ยเราไปไหนเราก็ปิดนะมันก็เข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ ขยับได้นะฮะ นี่นะครับ ก็เปิดช่องเข้าไปนะครับ วิธีนี้ก็เอาไปกันเมืองได้นะครับกันประตูนะ ประมาณนี้นะครับนี่นะเข้าไม่ได้แล้วนะครับ วิธีนี้ก็กันประตูได้หลังจากผมนั้นได้กันประตูเนี่ยนี่นะครับ ก็ ไม่มีแขกมาเยี่ยมเยียนอีกเลยนะฮะแขกก็ได้แต่เดินเลาะกำแพงมานะครับแล้วเข้าไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นทริคที่ผมไปดูมาใน YouTube ที่คนเขาทำไว้นะครับผมไม่ได้รู้เองนะ ตอนแรกนึกว่ามันสร้างแล้วมันไม่สามารถจะเคลื่อนย้ายได้นะเพราะว่ามันอยู่ในหมวดสิ่ง ขวางทางพวกนี้ผมก็เลยนึกว่ามันย้ายได้หรือเปล่าเพราะว่าสิ่งปลูกสร้างอื่นมันย้ายไม่ได้นะครับพอดีไปดูในคลิปคนอื่นเขานะครับเขาแนะนำไว้นะมันย้ายได้นะครับ คราวนี้เราก็มาสร้างเดี๋ยวจะสร้างธนูดักไว้หน่อยนะครับ เนื่องจาก ไปสะสมมาเยอะนะสร้างได้12อันนะ แต่นี้ว่าเดี๋ยวหินไม่พอเอาเท่าที่ได้ก่อน ถ้าเพื่อนจะเอาสวยงามก็หมุนเอาก็ได้นะแปลนนะฮะ นี่ ไอ้สร้างไม่ได้นี่เพราะอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน พอเป็นแปลนไปได้นะครับ เวลาเพื่อนสร้างอะไรไม่ได้นะมันขึ้นติ๊กติ๊กเนี่ยให้เพื่อนสร้างเป็นแปลนก่อนนะฮะ สร้างเป็นแบบจำลองก่อนแล้วก็ย้ายไปตรงจุดนั้นๆแทนนะครับ เวลาสร้างแบบแปลนเนี่ยมันก็จะมีให้เลือก2อย่างนะครับคือเลือกแบบ ใช้ของกับเลือกแบบตังอย่าไปเผลอกดตังนะครับ หินหมดหินหมด เอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะมาสร้างทีหลังคราวนี้ คลิปนี้คงจะไม่ยาวแนะนำแค่2อย่างคือ1วิธีการทำเซฟลับโดยไม่ต้องใช้ตัวเซฟนะครับ2วิธีการปิดกั้นคนอื่นไม่ให้เข้าอย่างนี้นะปิดกั้นเพราะว่าเจ้าสิ่งนี้มันสร้างแล้วคนอื่น ไม่สามารถจะย้ายได้นะมีแต่เจ้าของที่จะย้ายได้เพราะฉะนั้นถ้าเขาเปิดประตูเข้ามาเนี่ยแล้วมันเข้าไม่ได้มันติดนะฮะถ้าเขาจะเข้านะจะฝืนเข้าเขาต้องทุบทำลายนะครับทุบทำลาย แล้วเวลาถ้าเรากดแล้วเนี่ยมันไม่โดนประตูนะให้มากดที่ด้านนี้นะครับนี่นะ ที่ด้านขวาล่างนะครับกดที่ประตูแทนนะครับนี่นะเขาจะมี option เพิ่มให้ นี่ฮะต่อให้เปิดประตูมันก็ไม่ออกนะมันติดนะเพราะฉะนั้นก็เลือกวางดีๆนะครับมันติด เนี่ย เวลาเคยเข้ามาถ้าเขาเปิดประตูได้เนี่ยเขาก็เข้าไม่ได้นะครับ คราวนี้ ถ้าเราแบบว่าทำที่เก็บของของเราอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วเนี่ย ประตูเนี่ยเราอาจจะเปิดให้เพื่อนเข้าก็ได้นะครับเพื่อเขาจะได้มาเป็นอานิสงส์ให้เขานะครับให้ได้เข้ามา พักผ่อนเข้ามาสร้างของอะไรเงี้ยประมาณว่าเข้ามาเยี่ยมบ้านเรานะครับบ้านเราอันนี้ผมไม่ทำหลังคานะขี้เกียจทำนะครับขี้เกียจทำ เอาไว้ก่อนดูแล้วมัน ไม่ค่อยสมบูรณ์ หรืออาจจะทำทีหลังนะครับว่ากันไปนะฮะถ้ามันยังไม่รีเดี๋ยวก็หาอะไรทำไปเรื่อยๆนะครับ อีกวิธีหนึ่งคือการซ่อม สิ่งต่างๆโดยเฉพาะหอพวกนี้ที่แม้จะตั้งอยู่เฉยๆนะครับพลังก็จะลดนะพลังก็จะลด ส่วนที่เจอโจมตีพลังก็ลดนะครับ ก็จะมีเลือดลดนะถ้าเขาโดนโจมตีด้วยนะครับ ถ้าไม่โดนโจมตีเลือดไม่ลดเนี่ยเลือดลดสีแดง ถ้าเลือดสีแดงหมดก็คือของเสียหายนะถ้าเราสามารถที่จะซ่อมได้ อย่างนี้นะครับวิธีซ่อมก็คือใช้นี่นะครับ เจ้ากล่องเครื่องมือนี่นะ กล่องเครื่องมือเนี่ยในการที่จะซ่อมนะครับต้องถือไว้ในมือนะครับ แล้วก็ไปกดที่เราจะซ่อมอันไหนเช่น ซ่อมพื้นนะครับ นี่ก็ซ่อมไปเรื่อยนะครับโดยพลังสีฟ้าเนี่ยมันจะลดเรื่อยๆนะครับลดเรื่อยๆแต่ว่านานนานกว่าจะลดนะไม่ใช่ว่าจะหมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีใครตีมันก็ลดนะส่วนเลือดนี่ไม่ลดนะครับถ้าไม่มีใครตีแต่พลังสีน้ำเงินสีไม่ใช่สีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยจะลดนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนว่างก็เชิญมาที่จะลดกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้า ว่างก็ นี่คือวิธีนะ2วิธีนะวันนี้ก็ไม่ได้นำอะไรเยอะนะครับก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะ ตัดคลิป